สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบีเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะบีมารีวิวนะคะ รถเข้ามาอีกหนึ่งคันเลยค่ะ คันนี้เป็น Toyota Yaris นะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปด้วยนะคะ ตัวเป็นตัวสองเอ่อ หนึ่งจุดสอง จี คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ไมล์อยู่เพียงแค่ แปดหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ออปชั่นครบๆ แถมได้สีแดงเปรี้ยวๆกันไปเลยนะคะสำหรับคันนี้ใครที่มองหารถ อีโค่คาร์เน้นประหยัดนะคะ ต้องดูคลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวบีจะพาชมรถรอบคันกันนะคะสำหรับคันนี้ถือว่าสวยมากๆ แล้วก็ยังโสดอยู่นะคะ ยังไม่ติดจอง ทักเข้ามาหาบีได้เลยนะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดรถรอบคันของรถคันนี้กันดีกว่าค่ะ เรามาเริ่มกันจากด้านหน้าก่อนเลยนะคะ คันนี้นะคะ ไฟคู่หน้านะคะ เป็นไฟนะคะโปรเจคเตอร์นะคะ หรือว่าไฟลูกแก้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะคะ ตรงกลางประดับด้วยโลโก้สัญลักษณ์ของ Toyota เลย แถมมีคิ้วนะคะ มีคิ้วโครเมียมประดับให้นะคะ สวยๆเลยนะคะ สวยมากๆนะคะ รูปทรงโฉบเฉี่ยวนะคะ มีไฟ Daytime Running Light ให้ด้วยนะคะ คันนี้สวยมากเลยจริงๆ แล้วก็มาคู่กับล้อแม็กนะคะ เป็นล้ออลลอยเดิมๆจากโรงงานเลยกับคู่กับยางกู๊ดเยียร์นะคะ สภาพสวยๆเลยดอกลึกๆใช้งานกันอีกยาวๆนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ จะมีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้าง กระจกมองข้างจะเป็นสีดำนะคะ กัดตัดกับสีตัวรถได้ดีเลยนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังว่าใส่ของได้เยอะไหมนะคะสำหรับ Toyota Yaris คันนี้เป็นทรงแฮชแบ็กห้าประตูด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของภายในตัวรถกันดีกว่าค่ะ ส่วนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังของคันนี้ คันนี้เนี่ยจะตกแต่งเป็นสีดำนะคะ เป็นรถสีแดงแต่ว่าจะตัดด้วยสีดำถือว่าดูสวยดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะ เรามาดูกันที่หัวน็อตเลยค่ะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับเลยนะคะ รถสภาพเดิมๆ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาก่อนแน่นอนนะคะ ดูกันที่หัวน็อตฝากระโปรงท้ายนะคะ หัวน็อตไม่ถลอกไม่มีรอยขยับเลยนะคะ แล้วก็ซื้อรถที่ร้านเรานะคะ อุปกรณ์ครบทุกคันดูกันเลย ตัวนี้มีที่ปั๊มลมชั่วคราวให้เรียบร้อย นะคะ มีถาดรองข้างหลังให้นะคะ ถือว่าได้ไปก็คือครบๆเลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมกันแล้วนะคะสำหรับ Toyota Yaris คันนี้ อ่ะเรามาดูด้านในตัวรถคันนี้กันนะคะ คันนี้ด้านในตกแต่งเป็นสีดำนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้วยด้ายแดง ถือว่าตัดกันได้สวยมากๆนะคะ แล้วก็คันนี้เดี๋ยวเราดูเดี๋ยวเดี๋ยวจะสตาร์ทรถให้ดูกันนะคะ เดี๋ยวดูรายละเอียดคร่าวๆกันก่อน ตัวนี้นะคะได้เป็นจอเครื่องเสียงเดิมๆจากโรงงานเป็นตอเป็นจอจาก Toyota เลยนะคะ เดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องกันดูนะคะ คันนี้ ได้เป็นกุญแจแบบนี้เลย Smart Keyless นะคะ แล้วก็ใช้งานง่ายเหยียบเบรกนะคะ กดปุ่มนี้ เท่านี้นะคะ รถก็สตาร์ทเครื่องแล้วนะคะ ดูกันที่เรือนไมล์ก่อน เรือนไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตรนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน คุณลูกค้านะคะ ปรับเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ปรับฟังก์ชันต่างๆ ได้ด้วยที่พวงมาลัยเลย สะดวกสบายนะคะ ปลอดภัยในตอนที่เราขับขี่รถด้วยนะคะ ในส่วนของแอร์จะเป็นหน้าจอดิจิตอลแบบนี้นะคะ รถได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เครื่องเสียงอย่างที่บอกเป็นจอเดิมๆนะคะ เป็นจอเดิมๆจากโรงงานได้เป็นจอ Toyota เลย นะคะ คุ้มมาก ตัวนี้นะคะก็คือเชื่อมต่อนะคะบลูทูธได้นะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ็ม พี สาม อะไรได้หมดนะคะ คันนี้ครบเลยนะคะ ฟังก์ชันครบใช้งานสะดวกสบายแถมภายในนะคะ สวยมากๆ นี่คือสภาพที่เรายังไม่ได้เก็บงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยังสวยกริบขนาดนี้เลย นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ห้องผู้โดยสารกันบ้างดีกว่า ส่วนต่อไปนะคะ เรามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสาร ตัวนี้เนี่ยเป็นรถ อีโคคาร์ แต่ภายในนะคะ ดูเลยกว้างขวางมากนะคะ เหมือนรถ ที่ราคาแพงกว่านะคะ ถือว่าใช้งานในครอบครัวก็คุ้มนะคะ คันนี้เดินทางไปต่างจังหวัดก็สะดวกสบาย ในส่วนของเบาะแถวนี้เนี่ย คุณลูกค้าสามารถพับลงมาและใส่ของได้เยอะกว่าเดิมด้วยนะคะ คันนี้ใครได้ไปคุ้มจริงๆ ส่วนต่อไปนะคะ เรามาดูในส่วนของห้องเครื่องของรถคันนี้กันบ้าง สำหรับตัวนี้เนี่ยรถเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ ดูสภาพเครื่องเลย ไม่มีคราบเยิ้มคราบน้ำมันเลยนะคะ เครื่องเดิม เครื่องแห้ง รถเดิมๆ ดูหัวน็อตเลยค่ะ หัวน็อตไม่ขยับเลยนะคะ ดูหัวน็อตที่ฝากระโปรงได้เลย หัวน็อตไม่ขยับเลย นี่ สติกเกอร์มอกยังอยู่ รอยสีมาร์กจุดต่างๆนะคะ จากโรงงานยังอยู่ครบทุกจุด เป็นการการันตีได้เลยว่ารถคันนี้เครื่องเดิมไม่มีการเปลี่ยนเครื่อง หรือว่ามีชนหนักมาก่อนแน่นอน ดูกันที่คานหน้าเลยค่ะ คานหน้ายังเป็นคานหน้าเดิมอยู่เลย นะคะ คุณลูกค้าได้คันนี้ไปเนี่ยสบายใจหายห่วงใช้งานกันอีกยาวๆ แบะนะคะ สติกเกอร์อยู่ครบทุกจุดนะคะ สติกเกอร์ทำความเย็นยังอยู่ครบ ฝากระโปรง นะคะ ดูที่ฝากระโปรง ฝากระโปรงยังเป็นฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะคะ รถคันนี้ไม่มีชนมาก่อนเลยนะคะ สภาพสวยจริงๆ เหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับ Toyota Yaris คันนี้ใครที่เล็งไว้นะคะ รีบทักมาหาบีได้เลย นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด หก แปด หกห้าเจ็ดสอง ถ้าชอบคันนี้นะคะ ทักไลน์มาได้เลย เดี๋ยวบีทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้โพสต์ กดแอดไลน์มาหาบีสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ขอข้อมูลรถ ขอรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ ขอรูปรถเพิ่มเติม ทักมาหาบีได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้นะคะบีฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมีรถเข้ามาใหม่บีมาลงให้ดูกัน นี่คือสภาพนะคะ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้เข้ามาใหม่แล้วก็ล้างฝุ่นออกนะคะ แค่ล้างฝุ่นออกแล้วก็มารีวิวให้ดูเลยนะคะ ยังเก็บงานไม่ครบเลยแต่ว่าสภาพคือสวยอย่างกับรถป้ายแดงรถใหม่กันเลยนะคะ ได้ไปคือคุ้มจริงนะคะ ชอบคันนี้ทักหาบีเลยค่ะนะคะ คันนี้นะคะราคาขายนะคะอยู่ที่ สี่แสนนะคะสามหมื่นเก้าพัน บาท รถ Toyota Yaris ปี สองพันสิบแปด นะคะ ตัว หนึ่งจุด สอง จี ไมล์อยู่เพียงแค่ แปดหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ คันนี้ออกรถฟรีดาวน์เครดิตดีมีเงินทอนกลับบ้านให้ด้วยนะคะ เหลือเงินกลับบ้านด้วยนะสำหรับคันนี้ใครที่สนใจทักหาบีได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะบีต้องขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ